สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้กับผมคุปตนันท์พิสิฐมหันต์ถ้าเราดูแผนที่อากาศณขณะนี้นะครับจะสังเกตว่าทั้งสองประเทศทั้งญี่ปุ่นและประเทศอินเดียตอนนี้นะครับพายุที่เข้าถล่มบริเวณ2ประเทศนี้เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาตอนนี้สลายเป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะครับสองประเทศนี้ตอนนี้น่าจะยิ้มได้แล้วแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับมีอีก2ประเทศที่ตอนนี้นั่งไม่ติดเลยทีเดียวนั่นก็คือประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าตอนนี้มีเฮอริเคนถึง2ลูกรอจ่อเข้าถล่มอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเฮอริเคนลูกแรกนะครับเฮอริเคนลูกนี้ก่อตัวที่บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับเป็นเฮอริเคนระดับที่1ที่มีชื่อว่ากอนซาโลช่วง5โมงเย็นที่ผ่านมาเฮอริเคนลูกนี้ได้เข้าถล่มบริเวณเกาะบริติชเวอร์จินนะครับและคาดการณ์ว่าจะทำให้สภาพอากาศบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับแปรปรวนอย่างหนักเจอฝนตกหนักลมกระโชกแรงถึง1วันเต็มๆจุดหมายต่อไปที่พายุลูกนี้จะเข้าถล่มนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะเดินทางเข้าถล่มบริเวณเกาะเมอร์บิวดานะครับในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีนะครับข้ามไปที่มหาสมุทรแปซิฟิกตอนนี้ก็มีสัญญาณการก่อตัวของพายุเฮอริเคนแล้วมีการคาดการณ์นะครับว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่เข้าถล่มบริเวณเกาะฮาวายในช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดีนี้เช่นเดียวกันกลับมาที่ประเทศไทยของเรานะครับสถานการณ์ฝนตกหนักในภาคใต้ตอนนี้ยังคงต้องจับตามองอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอุทกภัยที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามติดเรื่องนี้กันนะครับกับคุณมนทิราถุงทรัพย์กับรายงานพิเศษเรื่องนี้ครับ
ตลอดเส้นทางกว่า 60 กิโลเมตรของแม่น้ำสุไหงโกลก มีประชาชนอาศัยอยู่บริเวณโดยรอบแม่น้ำกว่า 12 ชุมชน ซึ่งมีประชากรจำนวนกว่า 1,300 ครัวเรือน ซึ่งประชาชนเหล่านี้จะได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเป็นประจำทุกปี ในบางปีระดับน้ำจะท่วมสูงขึ้นถึงบริเวณขอบสะพานรางรถไฟระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซีย ขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำสุไหงโกลกยังอยู่ในภาวะปกติ แต่ในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคมนี้ต้องเฝ้าจับตาเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นช่วงที่ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ ประกอบกับภาคใต้มีช่วงฤดูฝนยาวนานถึง 8 เดือน ทำให้มีน้ำในแม่น้ำสะสมจำนวนมาก โดยนางซีนีมารีแย
ถ้าพูด ตรงเนี้ยน้ำท่วมเขาไม่หลับ
อาแวกิจิ ชาวบ้านในชุมชนหัวสะพานกล่าวว่า ตลอดระยะเวลา 38 ปีที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำสุไหงโกลก เธอต้องเผชิญกับน้ำท่วมทุกปี
ลำบาก ถ้าพูดถึงลำบากก็ช่วงน้ำท่วมคือว่า รายได้เราก็ ทำงานอยู่ตรงนี้ก็คือขาดรายได้ไปเลย 3-4 เดือนเลยเนี่ย
ที่เกณฑ์เป้าเตือนที่โกลกเนี่ย
นอกจากชุมชนหัวสะพานยังมีอีก 6 ชุมชนที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี
รู้เลยว่าก็คือชาวบ้านจะทราบล่วงหน้าว่า
เนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำโดยตรง โดยทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำอย่างเต็มที่
สิ้นพฤศจิกาจะหนักมากหนักจนท่วมเป็น เม็ดของ
โดยมีการประเมินมวลน้ำจากต้นน้ำว่าจะไหลลงมาสู่ชุมชนเหล่านี้ในอีกกี่ชั่วโมงข้างหน้า และรีบทำการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ชาวบ้านได้เตรียมอพยพ
ว่าขณะนี้เนี่ยเรามีระบบแจ้งเตือนนะครับซึ่งเป็นทอดๆมาสามารถแจ้งล่วงหน้าให้กับชาวบ้านได้ทราบก่อนที่น้ำจะมาถึงนะครับซึ่ง มวลน้ำก็จะมาจากอำเภอแว้งแล้วก็ลงมาสู่ที่สุไหงโกลกในขณะเดียวกันถ้าน้ำมาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะมีการบริการเป็นที่อพยพให้กับชาวบ้านโดย
ในแต่ละปีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ 12 ชุมชนรอบแม่น้ำสุไหงโกลก ต้องเผชิญกับอุทกภัยไม่ต่ำกว่า 3 ครั้ง แต่ชาวบ้านก็สามารถปรับตัวและเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ความช่วยเหลือ มนทิราถุงทรัพย์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ขอบคุณครับ และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับเพราะภัยอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ